มันเป็นสันติภาพแบบที่เขาต้องการ และเราไม่ต้องการไงครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นผลประโยชน์อะไรของฝ่ายเขาหลายๆเรื่องในท่าที ที่ปรากฏเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องการสันติภาพต้องการพูดคุย สิ่งที่เกิดขึ้นความยุ่งยากตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตรงนี้ มันคือการสร้างภาพ ให้กับผู้นำของกัมพูชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด ที่วันนี้เราอยากจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกันเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แล้วเราก็มั่นใจค่ะว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่มีปัญหาความขัดแย้ง สร้างความสูญเสียให้เกิดขึ้น ทั้งกับประชาชนและทรัพย์สินของทั้งสองประเทศมาในเวลานี้เกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าเอาเข้าจริงๆเราพยายามที่จะเดินหน้ากระบวนการเจรจาสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชามาโดยตลอด แต่เพราะเหตุใดการพูดคุยจึงไม่ประสบความสำเร็จสักที ปัญหาความขัดแย้งดูเหมือนจุดไฟแล้วติดได้ง่ายมากๆ ในขณะเดียวกันค่ะ เราเดินหน้าที่จะพูดคุยเจรจากระบวนการสร้างสันติภาพทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี แต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าถึงแม้เราต้องการที่จะปกป้องดินแดนและอธิปไตยของประเทศไทยมากขนาดไหน เราก็ยังจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับการเดินหน้าปกป้องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนภายในประเทศด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นยุทธวิธีทางทหารจะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้จริงหรือไม่ เราควรจะเดินหน้าแบบนี้ไหม หรือยังมีทางออกในการแก้ไขปัญหาให้อยู่ แล้วในขณะเดียวกันอย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ไทยจะมีความจริงใจมากน้อยขนาดไหน แต่ไปดูฝั่งรัฐบาลของกัมพูชา ยังคงให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนเป็นลักษณะของข้อมูลที่บิดเบือน ยั่วยุ และเป็น fake news ในเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้ ประเทศไทยจะเดินหน้าเพื่อที่จะให้เกิดสันติภาพขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาได้อย่างไร พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเราไขคำตอบค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรานั่งอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะท่านพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัชวีครับสวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนสอบถามนะคะว่าณเวลานี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆเท่าที่เราประเมินมาสถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา เท่าที่เราเห็นเท่าที่เรามีข้อมูลสร้างความเสียหายในมิติใดบ้างคะ
เอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับผมแบ่งเป็นสามพื้นที่แล้วกันนะครับ
ค่ะ
พื้นที่ข้างบนก็คือพื้นที่กองทัพภาคที่สองก็มีสถานการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีการสู้รบกัน ถัดลงมาพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง
ค่ะ
ยังไม่มีการสู้รบกัน มีแต่การความพยายามที่จะผลักดัน นะครับราษฎรประชาชนเขมรที่บุกรุกเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ส่วนพื้นที่ที่สามที่อยู่ทางใต้จันทบุรีตราด ที่เราได้ยินข่าวกันนั่นนะตรงนี้ก็เป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับมีการยอมรับกันแล้วว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นมีการสร้าง อาคาร ที่เรียกว่าทำคาสิโน รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย
ค่ะ
ตลอดแนวชายแดนเนี่ยนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตรเนี่ย มันคือพื้นที่ที่มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปตรงนี้นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรากฐาน ของปัญหามันก็คือเรื่องของเส้นเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้
อืม
และ บวกกับเรื่องที่แม้กระทั่งตกลงกันได้แล้วก็ยังไม่ยอมรับ นะครับนี่คือรากฐานที่เล่าให้ฟังกันแบบง่ายๆตรงนี้ครับ
เอาเข้าจริงๆหลายคนก็รู้สึกสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยดูแล้วจุดติดง่ายจัง
อ้าวตรงนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับคือมันกรุ่นมานานแล้วนะครับผมเรียนผ่านทางรายการคุณนัทไปเลยว่าตลอดระยะเวลามาเนี่ยสามสี่สิบปีมาเนี่ย ไม่เคยสงบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันกรุ่นๆอยู่มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิมันจะมากมันจะน้อยแค่ไหนอย่างไร ประชาชนกัมพูชาเนี่ยนะครับซึ่งเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้รับรู้ข้อมูล ไม่ค่อยได้รับรู้ความจริงเท่าไหร่นัก
อืม
ถูกปั่น ตลอดเวลา
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเอ่อที่ปรากฏชัดในขณะนี้ที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็จะถูกปลุกปั่นว่านี่เป็นดินแดนของกัมพูชานะ
ค่ะ
ไทยนะครับมารังแกเราอะไรต่างๆเหล่านี้คือการให้ข้อมูลฝ่ายเดียว นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นลบตลอดเนี่ย ฝ่ายกัมพูชาเองประชาชนของเขาเนี่ยซึ่ง โอเคนะครับจะใช้คำว่าไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่นักเนี่ย
ค่ะ
ก็กลายเป็นแนวร่วมไป
ทำไมการเจรจาของรัฐบาลไทยฝ่ายการเมืองไทยถึงไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเอ่อเรียนให้ทราบครับอันนี้เป็นความรู้สึกของคนไทยนะครับผมบอกได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการทำงานเนี่ยผมใช้คำว่าสองขานะครับด้านการทูตการเจรจาอะไรต่างๆก็ยังต้องมีอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขาที่สองเนี่ยมันคือ เอ่อกำลังทหารที่อยู่ในพื้นที่ นะครับที่ต้องทำร่วมกัน
ค่ะ
เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นกติกาของโลกนะครับที่เราเองก็จะต้องยอมรับแล้วก็ระมัดระวังที่จะไม่เพลี่ยงพล้ำ สิ่งที่ได้คุณณัฐได้ถามมาตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า มันเป็นคำพูดของฝ่ายไทยเราเองแม้กระทั่งผู้นำระดับสูงของเรานะครับแม้กระทั่งทางฝ่ายทหารเองก็พูดว่า เจรจาเนี่ย ก็ตกลงกันดีนะครับแต่ไม่ทำ
ค่ะพอถึงภาคปฏิบัติจริงๆเหมือนกับควบคุมไม่ได้หรือว่าฝ่ายปฏิบัติไม่ได้รับการสั่งการจากด้านบนนะคะ
มันขึ้นอยู่กับผู้นำของเขา ที่จะชี้นำ นะครับแล้วก็ให้ท้ายกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา
ค่ะ
นี่คือโจทย์ที่เราต้องตีให้แตกนะครับเราจะทราบเราเข้าใจได้ว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวผู้นำ
ค่ะ
ผู้นำของเขาอยากสร้างสันติภาพกับเราไหมคะ
มันเป็นสันติภาพแบบที่เขาต้องการ และเราไม่ต้องการไงครับตรงนี้ใช่ไหมครับมันเป็นผลประโยชน์อะไรของฝ่ายเขาหลายๆเรื่องนะครับคุยกันแล้วก็จะยาวตรงนี้แต่เอาเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในท่าที ที่ปรากฏเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องการสันติภาพต้องการพูดคุย นะครับอันนี้ภาพที่ถูกสร้างมาตลอดนะครับว่าภาพเป็นนั้นเอาไปฟ้องคนนั้นคนนี้ใช่ไหมครับไปจดหมายไปถึง
ค่ะ
ยู เอ็น นะครับเมื่อไม่กี่วันมานี้คุณมเนตก็โทรศัพท์ไปบอกอันวาอิบราฮิม นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันคือสิ่งที่เขาเดินนะครับค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเนี่ยครับคือผมใช้คำว่าอะไรขยันที่จะบิดเบือน นะครับขยันที่จะโกหกนะครับเรื่องเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าผมเข้าไปอ่านสื่อของ
ค่ะ
เขมรตลอดนะครับเขามีสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษที่เข้าไปอ่านดูนั้นนะเรารู้เลยครับว่าเฮ้ยนี่มันขาวเป็นดำเลยนะเนี่ย
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับตลอดเวลาทีนี้ <coughs> ราษฎรของเขานะครับประชาชนของเขารวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยในระดับท้องถิ่นนะครับที่อยู่ติดชายแดนบ้านเราตรงนี้เนี่ย เขาก็ต้องเชื่อผู้นำของเขาเขาก็ต้องเชื่อสื่อของเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวเรียกว่าเติมเชื้อไฟอยู่ตลอด
ค่ะ
นะครับตอบคำถามคุณนัทตรงนี้
ค่ะ
คิดอย่างนะครับพูดอย่างแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่ากระบวนการสร้างสันติภาพที่เราพยายามจะเดินหน้าเราก็เห็นกัมพูชาพยายามจะเดินหน้าเนี่ยอันนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเหรอคะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นความยุ่งยากตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตรงนี้ มันคือการสร้างภาพ ให้กับผู้นำของกัมพูชาว่าเขามีศักยภาพ ในการที่จะนำประเทศตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าผู้นำของกัมพูชาเนี่ยคนใหม่เนี่ยนะครับไม่ใช่ใหม่แล้วครับสองปีมันเนี่ยฮุนมาเนตเนี่ยเขาก็ยังใหม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องสร้าง
ค่ะ
เบอร์กระดูกให้มันดูแข็งแรง สิ่งต่างๆเหล่านี้มีผล การที่สามารถที่จะ ทะเลาะนะครับกับไทยได้อะไรได้เนี่ย มันนำมาสู่ข้อสองก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
อืม
ทุกครั้งที่กัมพูชาประสบปัญหาการเมืองในประเทศ
ค่ะ
ความนิยมชมชอบของประชาชนถดถอยลง นะครับก็จะต้องมาก่อปัญหาแบบนี้ นะครับเพื่อจะเบนความสนใจ ใช่ไหมครับโอ้ผมแถมอีกข้อหนึ่งข้อที่สามนะครับคือเรื่องของสิ่งที่เรา ไปกวาดล้าง ในเรื่องของสแกมสแกมนะครับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
call center เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ รวมทั้งเรื่องของการปิดด่าน ตรงนี้เนี่ย ตลอดแนวชายแดนเนี่ยนะครับมีด่าน นับร้อย นะครับที่อยู่ฝั่งกัมพูชา มันคือแหล่งรายได้หลักของเขา
อืม
เลี้ยงเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแล้วก็ส่งเข้าไปยังส่วนกลางของผู้นำสิ่งที่เราปฏิบัติในขณะนี้นะครับมาตรการเรื่องการทางทหารมาตรการทางด้านเศรษฐกิจที่เราปิดด่านอยู่ในขณะนี้นั่นน่ะ
ค่ะ
มันสร้างผลกระทบอย่างรุนแรง นะครับในเรื่องของ
อืม
รายได้ของเขา
ค่ะ
สุดเลยนะครับเขมรสุดเลย
ค่ะ
จากสิ่งที่เราเมื่อปิดด่านตรงนี้ มันก็หมายความว่า มันไม่มีคนเข้าไปเล่น คือคนเข้าไปเล่นเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็ต้องพูดกันนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยนี่แหละ
ก็เป็นคนไทยอ่ะนะครับผมก็ <laughs> ยังยั้งเอาไว้หน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเกิดความหวังดีนะครับว่าเอ้ย
ค่ะ
คนไทยอย่าเข้าไปเล่นนะ วันนี้เขาสุดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามสี่ประการเนี่ยนะครับสร้างผู้นำให้แข็งแกร่งสร้างชาตินิยมเบี่ยงเบนความสนใจ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่เขาขาดรายได้วันนี้นั่นนะ นี่ครับมันจุดติด นะครับที่ทำให้ผู้นำเขาปลุกประชาชนเขาตลอดเวลา
ค่ะ
ว่า จะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จึงปรากฏเป็นปัญหาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะ คือเราเห็นความพยายามในการสร้างการเจรจาหรือว่ากระบวนการสร้างสันติภาพในหลากหลายมิติในของฝ่ายไทยนะคะ แต่ว่าคำถามมันก็เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันว่าในเมื่อฝ่ายไทยจริงใจแต่ทางด้านของกัมพูชาเนี่ยเขามีการบิดเบือนข้อมูลแล้วก็พยายามจะสร้างสันติภาพแบบที่เขาอยากจะให้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าในเมื่อแต่ละฝ่ายเดินหน้าในเป้าหมายที่แตกต่างกันแบบนี้การสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยทำอย่างไรถึงจะเกิดขึ้นได้ แล้วในขณะเดียวกันเวทีในการเจรจาพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นทวิภาคี ไม่ว่าจะเป็นพหุภาคี ยังคงมีความจำเป็นแล้วช่วยได้หรือไม่มากน้อยขนาดไหน เอาเป็นว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะให้ The Key มาช่วยเรา unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อ ในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด เพื่อที่จะลุ้นรับกระเป๋าที่ระลึกจากทางสถาบันพระปกเกล้าค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามาว่า คุณผู้ชมทราบหรือไม่ กรอบการเจรจาทวิภาคีชายแดนไทยกัมพูชาด้านชายแดนมีกี่ระดับคะ ระหว่างข้อหนึ่ง สาม ระดับหรือข้อสอง สิบ ระดับทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราท่านพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก เพื่อให้ The Key ช่วยเรา unlock หน่อยค่ะ ในเบื้องต้นเลยสิ่งที่อยากจะให้ unlock อะค่ะ คือตอนนี้เนี่ยมันเกิดคำถามขึ้นมาว่ากระบวนการสร้างสันติภาพ ไม่ว่าจะเป็นในระดับพหุภาคี หรือว่าทวิภาคี ยังคงมีความจำเป็น แล้วสามารถจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาได้จริงไหมคะ
ยังทำได้ครับ <coughs> กลับมาที่รากเหง้าของปัญหา
ค่ะ
ซึ่งไอตัวที่จะรันตรงนี้เนี่ยคือคณะกรรมการที่ชื่อว่า เจ บี ซี
ค่ะ
Joint Boundary Committee นะครับ ซึ่งก็มีการประชุมกันอยู่สองครั้งแล้ว ตัวนี้ครับคือตัวที่คณะกรรมการที่จะมาพูดกับเอาสนธิสัญญาข้อตกลงประกาศอะไรต่างๆ หลักฐานภาพถ่ายทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มาคุยกันนะครับ แล้วก็จะลงไปดูในพื้นที่ มันจะมีคณะกรรมการย่อยอีกชุดนิดนึงนะครับ ผมถือโอกาสเล่าเลย Joint Technical Survey Committee หมายความว่านึกภาพนะครับ เอา จี พี เอส ไปวัดกันเลย ไปส่องกล้องไปวัดคืบวัดศอกกันนะครับ เฮ้ย หลัก
ค่ะ
กิโลเมตรที่หลักเขตที่ สี่สิบสาม อยู่ตรงไหน สี่สิบสอง อยู่ตรงไหน แล้ววัดมุมอะไรยังไง แล้วก็ขีดเส้นกันไป นี่คืองานที่จะต้องไปเริ่มต้นกัน นะครับ
ด้วยความเคารพค่ะแต่ว่าช่วงแรกท่านเองก็บอกไว้บอกว่าสาเหตุมันสืบเนื่องจากเขตแดนที่ตกลงกันไม่ได้แล้วบางส่วนตกลงกันได้ก็จริงแต่เขาไม่ยอมรับอ่ะ
ใน
มันก็จะวนกลับมาที่จุดเดิมไหมคะ
นี่ ถูกต้องครับ ผมก็เลยรายการคุณณัชชาเนี่ยนะครับคุณณัชชาวีเนี่ยก็เลยน่าจะเป็นรายการที่ผมแล้วก็พูดแทนคนไทยเลยนะครับเจ้าหน้าที่รัฐของไทยเราขอเชิญชวน นะครับให้ฝ่ายกัมพูชามาทำงานตรงนี้ ทั้งในโต๊ะประชุมและงานภาคสนาม
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้เขตแดนเนี่ยมันชัดเจน ว่า บ้านรั้วบ้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันมี พื้นที่ที่ทำได้นะครับ ลี่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยกัมพูชาจะต้องมาทำ จะทำไหมล่ะ นะครับผมพูดผ่านรายการนี้ไป ตรงไหนทำได้ทำไปก่อน ตรงไหนที่ยังไม่ชัดเจนก็ยังไม่ต้องพูดถึงและมาสำรวจกันไหม นี่คือการกลับมาที่จุดเริ่มต้น ตรงนี้เนี่ยมันคือการ a good start นะครับการเริ่มต้นที่ดี มาทำกันไหมนะครับถ้าตกลงกันแล้วว่าจะมาทำก็มาทำจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกัน
ค่ะ
นะครับส่วนตรงไหนที่ยังต้องสำรวจก็ต้องสำรวจกันนี่คือกลับมานะครับ
อ่า ค่ะ
จะทำไหม
ค่ะ
ผมพูดแทนได้เลยนะครับว่า เราพร้อมครับตรงนี้
อันนี้คือเรื่องของเส้นเขตแดนนะคะแต่ว่าในมุมอื่นๆยังมีอะไรอีกหรือไม่ที่เราควรจะเดินหน้าเพื่อที่จะเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนให้การเจรจาสันติภาพสามารถที่จะเกิดขึ้นได้แล้วผลสำเร็จคือสันติภาพเกิดขึ้นได้จริงๆระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยค่ะ
กลับมาที่ข้อตกลงนะครับ <coughs> ผมพูดในรายการตรงนี้เลยเพราะว่าผมข้อมูลผมชัดนะครับกรณีที่บ้านหนองยะแก้วเนี่ยเราเคยมีการตกลงกันแล้วนะครับมันมีการลากเส้นนะครับของกัมพูชากับของไทยนะครับมันมีส่วนต่างอะไรอยู่นิดนึงตรงนี้เราเคยตกลงกันแล้ววันนี้เนี่ยที่ราษฎรของเขมรเข้ามาอยู่ที่บ้านหนองยะแก้วมันล้ำเส้นเข้ามาจริงๆกัมพูชาวันนี้ก็เถียงไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าไอ้เส้นเนี่ยเราเคยตกลงยอมรับกันแล้วในคณะกรรมการที่ทางเจ้ากรมแผนที่ทหารเนี่ยเคยไปตกลงกัน นะครับเราก็เอาตรงเนี้ยมาอ้างว่าไอ้คนที่บ้านหนองยะแก้วเนี่ยไอ้เก้าสิบหลังคาเรือนเนี่ยนะครับที่เข้ามาอยู่เฮ้ยมันเข้ามาอยู่ในเขตไทยนะ เอ้าเราเอาตรงนี้มายันนะครับมีลายเซ็นของเขมรยอมรับโอ้เป็นจริงเขมรบิดอีกนิดนึงว่านี่ไม่ใช่ข้อตกลงเรื่องเขตแดน เห็นไหมครับแล้วมันจะพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
แต่ว่าเรื่องเขตแดนเอาเข้าจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่ปัญหาหลักปัญหาเดียวเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันมันเป็นเรื่องของภาวะผู้นำของเขาที่เขาอยากจะให้ประชาชนในชาติได้เห็น เพื่อที่จะหวังผลต่อคะแนนเสียงในการเลือกตั้งต่อไป แล้วในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อีกสองจุดหลักๆใหญ่ๆนี้เนี่ยเราจะทำยังไงได้ล่ะคะ
ตรงนี้เนี่ย ผมก็ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่ามันก็เกิดเป็นแนวนโยบายขึ้นมาแล้ววันนี้ คือเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่มันอยู่คร่อมคร่อมกันอยู่วันนี้เนี่ย การปิดด่านชายแดนตรงเนี้ยคือมันขจัดเงื่อนไขต่างๆออกไปได้หมดเลย นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่คือการตั้งต้นที่ถูกต้องนะครับ มาถูกทางแล้วสำหรับเรื่องการปิดด่าน สื่อต่างๆเนี่ยนะครับที่ได้พูดคุยกับประชาชนตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับที่เขาได้รับผลกระทบเขาถูกบ้านเขาถูกยิงนะครับญาติพี่น้องก็เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าให้ปิดตาย
อ่า
นี่นี่คือสิ่งที่เราต้องฟังเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดด่านเนี่ยมันคือการ
ค่ะ
ขจัดเงื่อนไขทั้งปวงนะครับที่จะมีการเรียกว่าลักลอบไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่างๆเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่เราก็จะต้อง
ค่ะ
เราทำแล้วนะครับสำหรับสิ่งเหล่านี้ ส่วนเรื่องของไอ้ผลประโยชน์อะไรต่างๆที่มัน ซ่อนอยู่ในตรงนี้มันก็ถูกขจัดไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็ มันก็เกิดนะครับขณะนี้ ทางผมก็คิดว่าทางรัฐบาลนะครับรวมทั้งกองทัพเนี่ยที่ร่วมกันคิดเนี่ยนะครับเป็นแนวเดียวกันมีเอกภาพตรงนี้นั่นนะ ก็เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับว่า จะต้องขจัดเรื่องของผลประโยชน์ ที่มันก่อเหตุต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาตลอด ผลประโยชน์ที่ว่าเนี่ยนะครับที่ฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้สร้างขึ้นมาชัดๆเลยก็คือ
ค่ะ
การรุกคืบเข้ามา ครอบครองนะครับดินแดนพื้นที่ของเราทีละน้อยทีละน้อยขอเรียนให้ทราบว่าในความเป็นจริงนะครับ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยที่ผมรับราชการอยู่ย้อนเป็นเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารเนี่ยนะครับ ไอ้ปัญหาเหล่านี้ เราเราพบแล้วนะครับอย่างช่องอานม้าอย่างเงี้ยนะครับราษฎรกัมพูชาก็โอเคเข้ามาตั้ง ในพื้นที่ตรงนี้ก่อนบอกว่ามาค้าขาย ซึ่งคนที่มาตั้งร้านค้าขายเหล่านั้นส่วนมากก็จะเป็นก็เป็นผู้หญิงนะครับมีสินค้ามาขายจริงอะไรจริงก็จะเป็นครอบครัวของทหาร
ค่ะ
กัมพูชา
ค่ะ
พอ เอาละเมื่อดูเห็นว่าการค้าขายมันก็ดูดีนี่ซื้อมาขายไปเขาก็ซื้อเราบ้าง มันเลยกลายเป็นเรื่องปกติไป
อืม
แล้วลืมไปแล้วว่าเฮ้ยไอ้ที่มาตั้งเนี่ยมันเขตไทยนะเว้ย
พื้นที่เรานะ
ใช่ไหมครับนี่นี่คือเอาความจริงมาตีแผ่ก่อน
ค่ะ
ที่นะครับเราอาจจะไม่ได้สนใจวันนั้นเราอาจจะตื่น
ค่ะ
เราอาจจะมีแนวคิดที่บอกว่าเอ้ย เอาแล้วนะถ้าค้าขายกันอยู่ดีมีสุขนะครับมีเงินมีทองใช้ นะครับแลกสินค้ากันไปมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่ก็คือเฮ้ยตรงนั้นมันดินแดนไทย
ค่ะ
นี่ไงครับวันนี้ถ้าเรามาเคลียร์ตรงนี้ได้แล้ววันนี้กองทัพได้เคลียร์หมดแล้วเนี่ย นี่คือสิ่งที่เรา ทำแล้วนะครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากเรื่องของการปิดด่านสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลรวมถึงรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านใหม่บ้างว่าน่าจะเดินหน้าอะไรเป็นลำดับขั้นตอนก่อนหลังหลังจากนี้เพื่อที่จะไม่ให้ความขัดแย้งที่มีในเวลานี้เนี่ยบานปลายแล้วในขณะเดียวกันเป็นการปิดช่องว่างไม่ให้เกิดการยั่วยุขึ้นมาอีกในอนาคตทิ้งท้ายให้หน่อยสิคะ
ครับสิ่งที่ได้ปรากฏข่าวนะครับที่ได้เห็นการเดินทางลงไปในพื้นที่ของท่านนายกอนุทินนะครับในพื้นที่เมื่อสองวันที่ผ่านมาโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ศรีสะเกษนะครับที่เห็นข่าวตรงนี้มาแล้วท่านก็ได้รับข้อมูลจากประชาชน
ค่ะ
ที่มาต้อนรับหรือว่ามาพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเนี่ย ก็มีเสียงออกมาเป็นเอกภาพว่าให้ปิดด่าน นะครับเขาต้องการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เขา อยู่ด้วยความหวาดระแวง นะครับตลอดเวลาแล้วมีข่าวที่ปรากฏก็คือชาวบ้านเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับเนี่ยจะปลายเดือนกันยาอยู่แล้วเนี่ย เขามีกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ใบหนึ่ง แล้วก็เอาเสื้อผ้าใส่เอาไว้นะครับแล้วพร้อมที่จะหยิบฉวยทันทีถ้ามีอะไรตูมตามขึ้นมาเอาเป็นว่า
ค่ะ
เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับนึกถึงหัวอกเขาเป็นหลักว่าเขาต้องการความปลอดภัยซึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลนะครับที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยนะครับรวมทั้งกองทัพที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ กำลังทำหน้าที่และจะตอบสนอง ความต้องการสูงสุดของประชาชน เรื่องอื่นเอาไว้ที่หลัง
ค่ะ
ตรงนี้ต้องมาก่อน ผมคิดว่ากำลัง ทำงานกันอย่างมีเอกภาพนะครับ ส่วนการต่อสู้อีกด้านหนึ่งนะครับแนวรบที่สองเนี่ย ทางด้านการทูต การบอกกับสังคมโลกนะครับการแก้ข่าวเฟกนิวส์อะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องทำอย่างเข้มข้นนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมว่าทางฝ่ายเขมรนั่นนะขยันขยันนะครับที่จะบิดเบือนอะไรต่างๆเหล่านี้ลองเข้าไปอ่านดูไม่ใช่เป็นแนวร่วมนะครับแต่เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเขาคิดอะไร
ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องเคาน์เตอร์นะครับ ต่อสู้นะครับชี้แจงนะครับในโอกาสและจังหวะที่เหมาะสมต้องทำครับอีกยาวตรงนี้
ได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณข้อมูลที่ได้รับนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องให้กำลังใจทุกฝ่ายในการทำงานทำหน้าที่ของตนเองด้วยอย่างที่ท่านบอกไว้ว่าณเวลานี้เนี่ยเรื่องการเจรจาทางการทูตก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาชนในพื้นที่และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่เป็นการรับคำสั่งจากระดับบนในเชิงนโยบายที่อยากจะให้เกิดสันติภาพจริงๆนะคะโอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณณชาวีครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะอย่าลืมค่ะรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด ของเรามีหลากหลายช่องทางในการติดตามนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามกันผ่านทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง เวลาในการออกอากาศค่ะสำหรับรีลันคือช่วงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งนอกจากนี้ก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ทั้ง TikTok YouTube The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบเอ็ด และ Facebook Fanpage สถาบันพระปกเกล้านอกจากนี้นะคะสามารถที่จะส่งผ่านความเห็นของคุณมาได้ติดตามรายการของเราแล้วมีความรู้สึกมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างผ่านทาง Inbox Page Facebook รายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว สิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางรายการและทางสถาบันไปเลยค่ะรายการเราออกอากาศเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายของซีซั่น สิบเอ็ด แล้วนะคะหลังจากนี้จะมีการปรับปรุงรายการเนื้อหาสาระจะเปลี่ยนไปแต่ยังคงความเข้มข้นเหมือนเดิมคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการ The Key ได้ใหม่ต้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้ดิฉันณัฐชาวีวานิสุราพร้อมกับท่านพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ